สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะพาเจ้า ห้าร้อย เอ็กซ์ ไป แปลงโฉมกันนะครับ เปลี่ยนรูปแบบการขับขี่จากเดิมที่เป็นล้อ สิบเก้า หลัง สิบเจ็ด ก็เป็นข้างหน้า สิบเจ็ด หลัง สิบเจ็ด นะครับ เป็นชุดล้อ หกห้าศูนย์ เป็น หกห้าศูนย์ ตัว อาร์ ครับ เป็น หกห้าศูนย์ ตัว สปอร์ต ที่เป็นโช้ค upside down แล้ว ก็วันนี้เราจะไปพิจิตรกันครับ ก็เอาขึ้นหลังรถมาเลย ไปหา ช่าง ที่อยู่พิจิตร เป็นช่างที่ ทำเกี่ยวกับ ห้าร้อย เอ็กซ์ แล้วก็ทำรุ่นอื่นๆด้วย ตอนนี้ก็ มาได้ครึ่งทางแล้วครับ ก็ มาดูของกันว่าเราเอาอะไรมาบ้าง ก็จะมีล้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือเป็นท่อ ที่เราจะเอามาให้ช่างเขาดู แล้วก็จะเอามาขึ้นงาน อันนี้เป็นอาร์มนะครับ เป็นขึ้นงาน สดๆไปเลย ตอนนี้เราก็มาถึงพิจิตรแล้ว ทาง พี่ที่เป็นเจ้าของงานเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเอารถมาเขาก็ขึ้นหน้างานได้เลย แต่ว่า เราก็จะต้องโทรสั่งเขาไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดไม่พอดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เอามาแก้ไข อันนี้ผมก็เอามาให้ถึงที่เลย แล้วก็เอามาแก้ไขทำตรงนี้เลยหน้างานเลย ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ อู่ช่างดำ หรือช่างณรงค์ที่อยู่ในกลุ่ม ห้าร้อย เอ็กซ์ ที่ ทำจะมาทำการแปลงรถ ห้าร้อย เอ็กซ์ คันนี้นะครับ อ่า อันนี้เจ้าของงานนะครับ ก็ มาดูนะครับว่าจะมีการปรับเปลี่ยนดัดแปลงตรงไหนอะไรยังไง เจ้าของรถก็ชี้ดูนะว่าตรงนี้อยากได้ตรงนี้เป็นแบบนั้นแบบนี้โอเค ช่างเขาก็โอเค เดี๋ยวเอางานไปทำให้ อันนี้ก็ มีการ ทำมาบางส่วนแล้วนะครับ แต่ก็ ยังไม่ได้ สรีระอย่างที่ต้องการ ก็ วันนี้ก็เอารถมาเลยครับ ก็ขนอุปกรณ์มาทำตรงนี้เลย มาทำที่หน้างานเลย อันนี้ก็แกะครับ เตรียมตัวเอาลง ก็ เราก็ถือกล้องมือหนึ่ง ก็แกะมือหนึ่งก็จะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ก็จะดูลำบากลำบากหน่อยฮะ อย่างนี้ครับ อันนี้ก็ออกมาแต่เช้านะครับ เพื่อว่าจะได้มาถึงเร็วๆ ก็จะได้ รีบแก้ จะได้ไม่ไม่กลับไม่ไม่ค่ำมาก ไม่ทันไรนะครับ เมียโทรตามนะครับเจ้านี้ ก็ หนีเมียมาทำนะครับ อันนี้ก็เมียไม่รู้ เกือบโดนรถสอยไปกินแล้วครับ ทางอู่ก็ทำหลายอย่างนะครับทำเป็นรถแทรกเตอร์ทำเป็น โมเป็นมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์อะไรอย่างเงี้ยของเขาก็ เคยขับรุ่น ห้าร้อย เอ็กซ์ มาก่อน อันนี้ก็เอารถลงแล้ว ก็เอามาลงตรง ห้องที่เขา มีไว้อยู่แล้วนะครับก็ไม่เกะกะอันนี้ก็มาถึงก็ ถอดเลยครับต้องรีบถอด อันนี้ก็ มา เปลี่ยนสวิงอาร์มเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเอามาถึงที่ เวลามีอะไรหรือว่าจะแก้ไขตรงไหนเนี่ยช่างเขาก็จะได้ทำให้เลยอันนี้ก็ ต่างคนต่าง ถอดต่างคนต่างใส่ครับทำเวลาน่าดู อุปกรณ์ที่เอามาก็ มีสว่านกระแทกมี ประแจบล็อก มีประแจแหวน ข้าวเช้าก็ไม่ได้กินนะ มาถึงก็ ใส่ลุยอย่างเดียวมีแค่ถุง ลูกชิ้นครับห้อยหลังรถตองแต่งอยู่ ตัวที่ผมใส่อยู่นั่นก็เป็นสเตอร์นะครับเป็นสเตอร์ของทางร้านพี่ณรงค์นี่แหละ เขาก็มีทำขายนะครับของของเขาเอง ก็ถอดอีก ล้อหนึ่ง มาใส่อีกล้อหนึ่งนะครับจากล้อชุดเก่ามาเป็นล้อชุดใหม่นะครับต้องย้ายเอ่อพวก ยางกันกระชาก หรือว่าดิสเบรกอะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้ของเดิมได้ อันนี้ก็ ย้ายเรียบร้อยแล้วนะครับก็ย้ายจาก ล้อห้าร้อยมาใส่ล้อหกห้าศูนย์ที่เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็ใส่ครบ เหลือตัวอาร์มที่เป็นอาร์มหกห้าศูนย์นะครับที่เดี๋ยวพี่เขาจะแก้แก้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอามาประกอบใส่ หลังจากนี้ก็ มาดูตอนที่ เสร็จแล้วเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็คือเป็น รถที่เสร็จแล้วใส่ชุดหน้าหกห้าศูนย์ที่เป็นล้อสิบเจ็ดปกติจากเดิมเนี่ยตัวนี้มันเป็นล้อโตนะครับเป็นล้อสิบเก้า อันนี้ก็มาเป็น ล้อสิบเจ็ด ข้างหลังก็เป็นล้อสิบเจ็ดนะครับเป็นล้อหกห้าศูนย์ชุดหน้าชุดหลังเนี่ยเป็นหกห้าศูนย์ตัว ตัวปีใหม่เลยนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะเจ้าของผลงาน อ่าดูแล้ว ถูกใจทั้งเจ้าของผลงานแล้วก็เจ้าของรถนะครับ ใส่แล้วก็ สรีระได้เข้ากันดี ก็สวยนะครับตัวนี้ก็ เรียบร้อยแล้วก็กลับครับ ไม่รู้จะถึงเมื่อไหร่นะครับมาติดรถสิบแปดล้อซะอีก ก็ขอบคุณนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนานๆลงทีครับ